สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 1 กันยายนครับ 2568 ครับ เริ่มต้นเดือน 9 แล้วนะครับ สำหรับปีบัญชี 68 นะแหมเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินครับ แล้วก็ แหมต้องเชิดหน้านะครับ ไม่ว่ายังไงผมบอกแล้วนะครับว่าผลการแข่งขันยังไง มาเจอกับพี่น้องทุกเช้าครับ อยู่ที่พี่น้องนะจะมาเจอผมหรือเปล่า <laughs> จะมาเจอกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้การพ่ายแพ้นัดแรกของฤดูกาลครับของ Arsenal ต่อลิเวอร์พูล 0-1 นะฝากไว้ก่อนนะครับในเรื่องของทั้ง Neo Plus นะครับเครื่องกรองน้ำอเนกประสงค์จริงๆครับน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นนะผ่านการกรองน้ำอย่างดีนะน้ำประปาไหลมาปุ๊บจะมีการกรอง 1 2 3 4 ขจัดโมเลกุลขจัด สิ่งไม่พึงประสงค์นะโอ้โหรวมทั้งกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยครับก่อนที่จะมาสู่แก้วของท่านนะดื่มแบบ ชื่นใจจริงๆนะครับ Neo Plus ครับจากโคเวนะรวมถึงทั้งเครื่องฟอกอากาศด้วย Storm 2 นะครับที่ไม่ว่าอากาศในห้องของท่านจะเป็นยังไงครับจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะ PM มีฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหนะครับเครื่อง ฟอกอากาศตัว Storm 2 จะกรองอากาศให้ท่านก่อนที่จะให้ท่านได้หายใจแบบสบายใจจริงๆสบายจมูกครับมีวิธีเขาบอกไงป่ะลองปิดไฟนะอยู่ในห้องนะปิดไฟให้มืดเลยนะแล้วก็เอามือถือส่องเปิดไฟขึ้นมาครับท่านจะเห็นฝุ่นโอ้โห เต็มเลยนะครับมีเครื่องฟอกอากาศ Storm 2 เอาไว้อุ่นใจครับเพื่อสุขภาพของท่านครับน้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์ครับคิดถึงที่ฮวยโคเวไทยแลนด์นะจ๊ะทักไลน์กันมาครับ TONTCRAB นะครับแม่หลายคนบอกว่าแหมบอลแพ้ทำไมยังลื่นเริงอยู่ มันก็เป็นเกมนะแค่แมตช์ที่3เองอ่ะจะไป ตีอกชกลมเพื่ออะไรนะเราก็เห็นอยู่นะครับการแข่งขันเมื่อคืนนี้แล้วก็ การไปเยือนลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆนะในการไปเยือนแชมป์เก่าที่ ถือว่าเป็น อันดับต้นๆเลยของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ ต้องยอมรับแล้วก็การที่เราเสีย1ประตูจากฟรีคิกก็เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นได้แหละนะอย่างเราเห็นไหมบางทีเราก็ชนะเขาด้วยลูกฟรีคิกเหมือนกัน คิดอะไรไม่ออกกู corner คิดอะไรไม่ออกกูฟรีคิกก็เป็นเรื่องปกติ เป็นปกติในเรื่องของการแข่งขันครับมีแพ้มีชนะมีเสมอแต่อยู่ที่ว่าหัวใจของพี่น้อง จะยอมรับได้หรือเปล่า ถามใจตัวเอง ยอมรับได้ไหมเห็นทีมเป็นอย่างนี้พวกท่านจะเป็นยังไงท่านจะรู้สึกอย่างไร ท่านยังคงไปกับทีมต่อไหมท่านยังคงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แค่เกมเกมนึงโถเออเดี๋ยวก็ชนะนะครับอ่ะไม่มีปัญหาดูแมนซิตี้เห็นไหม แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้แข่ง3ชนะ1แพ้2ไปแล้ว นะเห็นไหมเมื่อวานนี้ก็ ออกไปแพ้ไบรตันอีกนะครับเอ้าไม่เป็นไรหรอกแหมการแข่งขันมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเอามาไล่เรียงกัน ใน line up ของเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือเป็นแมตช์หยุดโลกนะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาเพียงแต่ว่าอ่ะบอกว่าคู่ก่อนหน้าก่อน คู่ก่อนหน้าไบรตันนะครับพลิกกลับมาแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้เฉยเลยนะฮะ2-1โอ้โหได้ดูด้วย แล้วโอ้โหเมื่อวานนี้หลังจากมีทั้งประชุม <laughs> ประชุมอีกประชุมไปด้วยนะแล้วก็ต้อง ไลฟ์ไปด้วยนะมีเมื่อวานนี้ก็มีไลฟ์กับเพื่อนๆนะครับพี่น้องเข้ามาดูกันเยอะเลยก็ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะแล้วก็ได้ดูไบรตันนะครับ 2-1 ขณะที่เวสต์แฮมมาโอ้โหไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไอเราก็นึกว่าฟอเรสต์น่าจะแบบกินนิ่มนะปรากฏว่าเวสต์แฮมฟื้นคืนชีพเฉยนะชนะ 3-0 โอ้โหนะแล้วคู่เรานะครับส่วนคู่ดึกเมื่อคืนนี้แหมแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านแท้ๆเจอคริสตัลพาเลซบุกมาขย่ม3-0เห็นไหมไม่มีอะไรแน่นอนในโลกฟลุกหนังใบนี้นะครับอ่ะมาถึงคู่เรามั่ง 4 ทุ่มครึ่ง ทางอาร์เนอร์สล็อตครับ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูมีอาริโซเบเกอร์นะแบงค์ขวาเมื่อวานเนี่ยเขามั่นใจไม่มั่นใจเขาพูดง่ายๆคือเขาก็ไม่ชัวร์ในเกมรับของเขาเหมือนกันนะ ปกติเนี่ยใช้โจโกเมสนะมาเป็น แบ็คขวานะเมื่อวานนี้ต้องถอยโซโบนะ โดมินิกโซโบสไลลงไปเป็นแบ็คขวาเฉยเลยอะนะเมื่อวานนี้ตัวของไออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เขาหายกลับมาเขาไม่มั่นใจไงก็เลยต้องถอยเอาโซโบมารับ <laughs> ก็กลัวเหมือนกันแหละแหม ปกตินะครับกลัวจะเจอเอเซ่ <laughs> กลัวจะเจอเอเซ่ปรากฏว่าเจอมาร์ตี้นะครับ คู่กลางเขาก็เป็นโกนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับแล้วก็ตัวของมิคลอสคือ เคสนะคู่กลางเขาเป็นกาเฟนแบกกับตัวของแมคลิสเตอร์ครับแผงลุกเขาโมซาร่าครับแล้วก็ตัวของฟาเรนเวียต โคดี้คักโปและหน้าเป้าเป็นฮุโกอิติเก้นะเป็นศูนย์หน้าที่แม่ก็ ครบทีมอ่ะ full team ถือว่า full team เขาเลยตอนนี้ครับในขณะที่ของเราครับผู้รักษาประตูดาวิดไรยานะครับแบ็คขวายูลินทิมเบอร์วิลเลียมซิลบาแล้วก็มากันเยสครับรวมถึงแบ็คซ้ายเป็นริคาโดคาราฟิโอลี่แผงกลางครับมาตินซูบิเมนดี้พี่ข้าวเด็กแคนไลท์แล้วก็คนที่ลงมา กลายเป็นมิเกลเมริโนนะครับเป็นมิเกลเมริโนก่อนนะเราคาดการณ์ว่าจะเป็นอีธานวานารีหรือเปล่านะมาตินโอเดนการ์ดจะหายไหมไม่หายตกลงก็ยังไม่นะครับสละทางขวาเป็นโนนี่มาดูอิเก้นะครับทางซ้ายเป็นกราเบนมาติลี่และก็หน้าเป้าวิกเตอร์เยลเคเลสนะครับ ซุ้มมานั่งสำรองเราถือว่าไม่ธรรมดานะมีคริสเตียนมอสเคล่าครับมาตินเอเดนการ์ด เอเบลชีเอสเต้นะครับเคป้าอัสบริกาเลโดทอสซาอีธานเวนารีไมลุยสเกลี่ แม็กดาแมนแล้วก็เป็นอังเดฮันนิแมนแอนโนนะครับ ก็โอเคนะ แม่แต่เล่นไปได้4นาที <laughs> เล่นไปได้4นาที Saliba มีอาการบาดเจ็บนะ อย่างนี้ พี่ต้าให้สัมภาษณ์ก็บอกว่า Saliba มีปัญหาเรื่องของการตอนซ้อมแล้ว ตั้งแต่ตอน warm up เนี่ยวิลเลียม Saliba มีอาการไม่ค่อยดีนะครับ แล้วลงไปก็ มีการเบียดกันกับผมจำไม่ได้ว่าใครนะ แล้วก็ข้อเท้ามีอาการข้อเท้านะครับ ก็เลย พี่ต้าตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะ แม้ว่าตอนนั้นตัวของ ทีมแพทย์ลงไป ปฐมพยาบาลอยู่นะ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณใดๆ แต่พี่ต้าเนี่ยเรียก มอสเกล่าออกมาวอร์มแล้วก็เปลี่ยนทันที เขาบอกว่า มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ตอนวอร์มแล้วมีรู้สึกไม่ค่อยดีตอนวอร์มแล้วแต่ขอสู้นะแต่ขอสู้พอลงไปปุ๊บก็มีปัญหาอาการนี้ขึ้นมา ก็เลยส่งมอสเกล่า ลงไปนะครับ ก็เลยทำให้ หลังเราดูแบบตุ้มๆต่อมๆหน่อยนะ แต่คริสเตียนมอสเกล่าลงไปเนียนกริบเลย อันนี้ต้องชื่นชม นะครับ ชื่นชมการซื้อตัวด้วยเห็นไหมโอ้โห ลงไปนี่เล่นโคตรดีนะเนียนเลยอ่ะมอสเกล่าไม่ได้มีอาการตื่นตระหนก ไม่มีอาการเหวอหวาใดๆทั้งสิ้นนี่แหละครับ โอ้โห แม่งโคตรเด็ดจริงๆสำหรับคริสเตียนมอสเกล่านะ เกมก็คงตื้อๆตันๆแหละเราไม่ได้มีโอกาสมากมายเรามีโอกาสจากมาดุยเก้นะครับ มีโอกาสจากมาดุยเก้ได้วอลเล่เต็มๆนะ แต่ติดอาริซงเบเกอร์ครับ นั่นก็คือถนัดถนี ส่วนของเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะของเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอกาสยิงทั้งหมดเนี่ย ของลิเวอร์พูลอยู่ประมาณ 7-8 ครั้งนะ จะติดบล็อกแล้วก็ตรงกรอบอยู่ประมาณนัก3ครั้งนะครับ ของเราก็มีโอกาสยิงประมาณสัก8-9 หนประมาณนี้ก็ไม่ตรงกรอบบ้าง มีตรงกรอบอยู่ไม่กี่ครั้งประมาณเนี้ยที่เห็นชัดๆก็ลูกยิงของมาดูเก้ครับ แต่ว่า ในการมาเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ย สิ่งสำคัญคือเราจะต้องรัดกุม อันนี้ผมเห็นด้วยนะในการที่ส่งไปแล้วแต่เห็นได้ชัดเลยทั้งมาร์ตี้ทั้งมิเกล เมริโนหลายคนช่วยกัน press ในแดนบนนะครับแล้วก็ press ก็ได้ผลพอสมควรนะถือว่าลิเวอร์พูลเขาเองก็ไม่ได้ทำเกมอย่างที่เขาต้องการอ่ะมันก็ไม่ได้ดั่งใจหรอกนะเป็นการที่เราลงไป ช่วยกันไล่ช่วยกัน press ช่วยไปกดดันนะ มองในแง่ของเกมรับนะ ในแง่ของเกมรับแต่ในส่วนของเกมรุกเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงนะว่า กาเบรียลมาเตลี่คงจะต้องแบบปรับอีกเยอะเลยสิ่งนี้มันขาดหายไปจากไอ้น้องมาแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เอาแบบตรงๆนะสำหรับกาเบรียลมาเตลี่ คุณเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะเพียงแต่ว่า ในการทำเกมของคุณเมื่อคืนนี้มันไม่ค่อยที่จะ เดี๋ยวจะหาว่าไปไอ้นั่นน้องมันอีกเอาเป็นว่าไม่ได้ดั่งใจหรือว่าไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วกันสำหรับการเบี้ยนมาเตลี่นะต้องพูดตรงๆอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะตื้อสามารถที่จะ กดดันเขา เล่นเกมรับก็ได้นะ คือเขาเองเขาก็ทำอะไรไม่ถนัด ทำอะไรไม่ค่อยถนัดเช่นเดียวกันในขณะของเราก็นะก็อย่างที่เห็นนะครับและในที่สุดครับเราก็ต้องมาโดนตัดสินด้วยการ โดนลูกฟรีคิกแล้วเราก็ยันมาจนได้นะ ในที่ 70ครับส่งมิเกลเมริโน ส่งมาร์ตินเอเดนการ์ดส่งเอเซ่ลงมาแทนเมริโนแล้วก็แทนตัวของกาเบรียลมาเตลี่นะแล้วก็ตัวของแม็กดาวแมนลงมาแทนนูนี่มาดูเก้นาทีที่ 89 แล้วเราก็มาโดนฟรีคิกลูกนั้นที่ ถามว่าตอนนั้นผมแบบ พูดไงดีไม่คิดว่าเราจะเสียประตู เอาพูดตรงๆนะเพราะระยะค่อนข้างไกลในการที่เราเสียฟรีคิกลูกนั้นครับแต่ว่าตัวของโซโบแม่งไม่คิดอะไรเลยมันก้มหน้าแล้วซัดเต็มตีนเลย ดาวิดระยะขยับมาทางซ้ายนิดนึงถ้าใครได้ดูไฮไลท์เดี๋ยวกลับไปดูไฮไลท์ มีจังหวะที่ ดาวิดระยะขยับมาทางซ้ายนิดนึงก่อนที่จะตัดสินใจ บินกลับมาซึ่งมันไม่ทันมันเฉียด เท้าพอลงทางซ้ายเสร็จปุ๊บเหมือนกับน้ำหนักมันลงไปแล้วมันทำให้การสปริงกลับมาก็ ชมอ่ะต้องชมลูกยิง นะครับชมลูกยิงของโซโบว่าเป็นลูกยิงที่เฉียบขาดเฉียบคมจริงแล้วก็อย่างที่บอกเกมเกมหนึ่งถ้ามันตื้อๆตันๆแล้วก็มีทีเด็ดทีขาดจากฟรีคิกมีทีเด็ดฟรีขาดจากลูกนิ่งลูกตั้งเตะ ก็ต้องยอมรับ ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะเขายิงดีผมว่าเขายิงดีผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็คงจะแบบเฮ้ยเข้าไปได้ยังไงอ่ะประมาณเนี้ยนะครับอ่ะก็ถือว่า เป็นการเจอกันครั้งแรกในฤดูกาลนี้ครับแล้วเราก็พลาดได้เขา เอาไว้เจอกันใน section 2ในนัดที่2แล้วกันซึ่งผมก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าโปรแกรมจะเป็นยังไงนะจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกทีนะครับถือว่ามีโอกาสที่ล้างตาแหละเราไม่ได้เป็นรองมากมาย นะไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายเพียงแต่ว่า อาจจะดูแล้วอาจจะขัดใจ บรรดา แฟนๆบ้างว่าทำไมเราไม่ส่งลุกไปเลยไม่ลุยเลยไม่เอาเอเซ่ลงไปลุยนะไม่เอากัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดลุยมาร์ตินเอเดการ์ดมีความฟิตแค่ 60-70% เท่านั้นเองนะ 60-70% เท่านั้นเองนะเห็นได้ชัดเลยว่ามาร์ตินเอเดการ์ดไม่ได้อยู่ในร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะนะก็ต้อง ดีแล้วที่ไม่ลงไปนะไม่ได้บาดเจ็บซ้ำนะแต่ว่าที่เราเห็นก็คือตัวของเอเซ่ตัวของโนนี่มาดูเก้เนี่ยแหมดีนะ ดีส่วนวิกตอร์ยูเคเรสก็โดนฟันได้นะครับตามประกบเป็นพี่เลี้ยงนี่ก็ต้องว่ากัน ถือว่า เป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งที่เราคงจะต้อง นำไปปรับนำไป เรียนรู้ไปปรับแต่งไปแก้ไขนะทั้งในเรื่องทั้งเกมรุกเกมรับนะครับเกมรับผมว่าทำดีแล้วล่ะ นะเมื่อวานนี้กองหลังเราค่อนข้างเหนียวแล้วนะถือว่าดีนะคาราฟิลลี่ทิมเบอร์ตัวรวมของมากันเยสแล้วก็ไอ้เจ้าน้องมอสเคล่าถือว่า แข็งแกร่งถือว่าแข็งแกร่งนะครับเพียงแต่ว่า ก็อย่างว่าลูกที่เราเสียมันสุดวิสัยนะแม่งฟรีคิกไกลขนาดนั้นมันก็ไม่ยิงยัดตูมหายไปเลยนะครับพี่ต้าสัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าภูมิใจนะภูมิใจลูกทีมนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณไม่สามารถจะครองเกมได้เหนือกว่าในแอนฟิลด์เป็นเวลา 95 นาทีได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับคุณจะต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้ นะแล้วก็ วันนี้เราเสีย บางสิ่งบางอย่างไปแต่เชื่อเหอะเราจะกลับมาได้นะครับและตอนจบคุณจะต้องหาวิธีชนะเกมใหญ่ๆให้ได้นะหลายครั้งในช่วงเวลาซึ่งมันเป็นการใช้ความสามารถเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินเกมและก็โชคดีที่เราเสียฟรีคิกลูกนั้นและก็ต้องยอมรับว่าฟรีคิกลูกนั้นมันเป็นฟรีคิกที่น่าเหลือเชื่อจริงๆผมว่าหลายคนก็คงจะลองคิดแบบนั้นนะครับ เราต้องทำให้ดีกว่าปีก่อนตอนนี้ ตอนที่เราเสมอนะครับวันนี้เรามี 3 4 5 จังหวะในกรอบเขตโทษที่เป็นการดวลแต่ตัวดวลกันดวลตัวต่อตัวครับเอเซ่มีจังหวะเข้าไปจบสกอร์นะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เพราะนั้น ก็ ไม่เป็นไรเราสามารถ ทำได้ดีพอสมควรแล้วก็เราจะกลับมาทำได้ดีกว่านี้ครับคงจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะสำหรับในรายของ เรื่องของ แทคนิคการเล่นอะไรต่างๆแต่ว่า มันเจอลิเวอร์พูลนะ ถ้าเปิดหน้าเลย <coughs> ขอไป <coughs> ถ้าเปิดหน้าแรกเลยเมื่อวานนี้เราคงจะโดน มันก็มีสองมุมมองนะ ทำไมไม่เปิดหน้าเลยทำไมไม่ส่งตัวรุกลงไปสู้เลย คุณก็เห็นสิ่งที่นิวคาสเซิลโดนแล้ว เห็นปะ สิ่งที่หลายๆทีมเขาทำด้วยการที่แบบบุกบ้าระห่ำเลยแบบแล้วก็ โดน อันนี้คือ ผมไม่ได้แบบอะไรกับ ไม่ได้มาอวยไม่ได้นะแต่ผมว่าการเล่นเมื่อวานมันก็เป็นผลการแข่งขันที่ว่าเราเจอกับทีมใหญ่มันคงจะต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็บอกในคลิปเมื่อวานนะถ้า1แต้มผมโอเคนะถ้า3แต้มนี่โบนัสแต่ว่าก็หวังลึกๆถึง3แต้มกันเพียงแต่ว่าเราอยู่ในสภาพทีมที่มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เต็มร้อยก็เลยทำให้ทุกสิ่งอย่างมันไม่ไหลลื่นไม่โฟลว์ไม่ดูแบบเนียนกริบอะไรประมาณนี้เพราะนั้นก็ต้องเข้าใจทีมได้นะครับ ตัววิลเลียม Saliba หลังจากที่จบการแข่งขันนะเดินออกมานอกสนามก็ ผู้สื่อข่าวก็เห็นนะก็ชูมือชูอะไรบอกถามเป็นไงบ้างก็ชูนิ้วโป้งแล้วก็เดินแบบมีอาการนิดๆแต่ไม่ได้แบบดูถึงขนาดจะต้องแบบโอ้โหอะไรเลยแล้วก็คาดว่าจะถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสแน่นอนนะครับอ่ะไม่เป็นไรสำหรับผมนะ ผมรู้สึกโอเคนะครับกับการที่เราแพ้แบบนี้นะแล้วก็เรายังมีอีกหลายแมตช์ที่เหลือพี่น้องลิเวอร์พูลก็ยังมีอีกหลายแมตช์ที่เหลือและเราก็มีโอกาสที่จะเจอเขาอีก ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรุงแต่งขึ้นไปผมว่าทีมจะดีขึ้นนะครับทีมจะดีขึ้นเราแพ้ทีม Big Six เนี่ย เราแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยในรอบหลายๆปีเลยนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ 2-3 ปีเราสามารถที่จะ ชนะเขาได้นะแต่การไปเยือนแอนฟิลด์มันก็ไม่เคยง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า2ฤดูกาลล่าสุดเราก็มาเสมอได้นะครับแบบนี้แพ้ก็ ไม่ซีเรียสเป็นการแพ้ทีม Big Six ในรอบโอ้โหหลายอ่ะนะที่เราไม่แพ้ทีมระดับเดียวกันแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตบเด็กเอา <laughs> ประมาณนี้ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาฟังถึงบทสรุปอะไรกันอีกทีละกันวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะขอให้พวกเราไม่รู้ผมแบบตัวผมโอเคนะพี่น้องจะรู้สึกงุนง่านหงุดหงิดยังไงก็ อันนี้ไปแล้วแต่ละกันใครอยากระบายอะไรลงมาก็ระบายในนี้แต่ว่าให้อยู่ในกรอบกติกาให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของTeeHuayด้วยนะครับเพราะนั้นก็อยากจะ พูดอยากจะไลฟ์อยากจะเม้นอะไรมาก็เม้นเข้ามาในช่องตามสบายแต่ว่าอยู่ในกรอบกฎกติกาของTeeHuayแล้วกันประมาณนี้นะครับเอาวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวต้องไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับฝนตกด้วยตอนเช้านี้อ่ะฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Neo Plus นะครับแล้วก็ Storm 2 ครับจาก Coway Thailand นะครับทั้งเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องฟอกอากาศที่มีคุณภาพอย่างมากมายทีเดียวนะครับตอนนี้มีเก้าอี้นวดแล้วนะและอีกประมาณ 8-9 วันนี้แอร์ออกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหผมว่าผลิตภัณฑ์ของ Coway แต่ละอย่างออกมาเนี่ยตะลึงตึงตึงและก็คุณผ่อนเพียงหลักร้อยฮะ ระบบ Subscribe ระบบการเป็นสมาชิกซึ่งเป็นสมาชิกและดูแลของท่านตลอดอายุการใช้งานของเครื่องเลย ดูแลทั้งเปลี่ยนไส้กรองทำความสะอาดให้ฟรีตลอดเพราะนั้นก็ สนใจทักกันมาครับ TONTCRIB ต้นครับนะครับผมประมาณนี้นะขอให้มีความสุขกันใคร คิดเห็นไงก็ไลค์กัน เม้นกันเข้ามาแล้วกันนะครับยังมึนๆตึงๆกันอยู่นะเมื่อคืนนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่ก็ไม่รู้มันก็โอเคแหละนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับยินดีกับ บรรดาแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยละกันนะครับแหมขึ้นไปเป็นจ่าฝูงรอเลยไม่เป็นไรอ่ะเป็นจ่าฝูงไปก่อนเดี๋ยว ค่อยตามไป <laughs> ประมาณนี้อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาครับพี่น้องทหารพรานทุกท่านด้วยฝากทักทายสบายดีพี่น้องสป.ลาวด้วยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผลสรุปอีกครั้งหนึ่งละกันก็ ฝากคลิปกันด้วยช่วยดูคลิปกันยาวอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเป็นกำลังใจให้ช่วยกันด้วยละกันครับบอลแพ้แต่หัวใจเราไม่ได้แพ้สักหน่อยใช่ไหมเล่า <laughs> สวัสดีครับ